คำขวัญ วิชาการเป็นเลิศ เทิดคุณธรรม นำวินัย สานใจชุมชน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนรักการอ่าน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา แต่งกายสะอาด โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ถนนรัตนบุรีสำโรงทาบ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีพื้นที่ 29 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวา จัดการศึกษาในระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 592 คน จัดการศึกษาโดยเปิดสอนเป็นห้องเรียนปกติ ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 20 ห้องเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวทันเทคโนโลยี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี บริหารงานโดย นายบุญรัตน์หงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี นายพศวัตรสาระอาวาส รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี นางสุกัญญาคงยืน หัวหน้างานบริหารวิชาการ นางสุปราณีไกรเพชร หัวหน้างานบริหารบุคคล นางดารุณีสมบุตร หัวหน้างานบริหารงบประมาณ นายธรรมศักดิ์ช่วยวัฒนะ หัวหน้างานบริหารทั่วไป ผลการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ กำหนดผู้รับผิดชอบ กำหนดมาตรฐานการศึกษา กำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จของทุกมาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้อย่างเหมาะสม จัดทำประกาศค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐานและตัวบ่งชี้ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการอย่างครบถ้วน จึงทำให้มีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย กำหนดวิธีการดำเนินงานทุกกิจกรรม โครงการที่สอดคล้องกับทุกมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการสำรวจแหล่งการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดทำข้อมูลและสารสนเทศอย่างเป็นระบบ กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ครอบคลุม โครงสร้างการบริหารงาน เสนอแผนพัฒนาการจัดการศึกษาต่อคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยทุกแผนงานมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ปฏิทิน และแผนกำกับติดตามการดำเนินงานของแผนปฏิบัติการประจำปี ชัดเจนครบถ้วน เสนอแผนปฏิบัติการประจำปี ต่อคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ แจ้งให้หน่วยงานต้นสังกัดรับทราบ จึงทำให้มีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 3 การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ จัดโครงสร้างหรือระบบการบริหารสถานศึกษา ครอบคลุม 4 ด้าน คือ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารทั่วไป มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ จัดทำระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่ ครอบคลุมถูกต้อง และปัจจุบันมีการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้เพื่อปรับปรุงและพัฒนา ทั้งในด้านการวางแผนดำเนินการ กำกับติดตามและประเมินผล การบริหารจัดการ และการพัฒนาการเรียนการสอน โดยมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม จึงทำให้มีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 4 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา การปฏิบัติตามแผนปฏิบัติงานประจำปี ตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด ผู้รับผิดชอบ และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบ และผู้เกี่ยวข้องพึงพอใจในการดำเนินงาน จึงทำให้มีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 5 การจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา มีผู้รับผิดชอบในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา และมีกระบวนการสร้างความเข้าใจ ในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ระดับสถานศึกษา มอบหมายงานตามความรู้ความสามารถร่วมกัน วางแผนกำหนดภารกิจและปฏิทินการติดตามตรวจสอบ และมีการประสานงานอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา จัดทำรายงานเสนอต่อผู้เกี่ยวข้อง และนำผลการติดตามตรวจสอบไปใช้วางแผนดำเนินงาน ปรับปรุง พัฒนา การบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน จึงทำให้มีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 6 การจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานของสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายใน มีการวางแผนและกำหนดกรอบแนวทางการประเมินคุณภาพภายในที่ชัดเจน จึงทำให้มีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 7 การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานการประเมินคุณภาพภายใน สรุปและจัดทำรายงานประจำปี มีการตรวจสอบ ปรับปรุงคุณภาพของรายงานให้มีความชัดเจนและสมบูรณ์ จึงเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบอย่างเป็นระบบ มีการเผยแพร่รายงานการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา พร้อมกับนำข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากผู้ที่ได้รับการเผยแพร่ เพื่อนำไปใช้สำหรับการพัฒนาจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ เป็นไปอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้มีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 8 การจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จนเป็นวัฒนธรรมในการทำงานปกติของสถานศึกษา มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา และของหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และเลือกสรรข้อมูลสารสนเทศ โดยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม เพื่อนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริหาร และการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม เพื่อนำผลที่ใช้ไปพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้มีผลการประเมินระดับดีเยี่ยม นายบุญรัตน์ หงส์ทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี เดินทางมารับตำแหน่งณโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 รวมระยะเวลา 3 เดือน 21 วัน จึงขอสรุปผลการดำเนินงานดังนี้ 1. เป็นคณะกรรมการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 65 2. ร่วมมือกับคณะครูและบุคลากรในโรงเรียน จัดทำสวนเกษตรพอเพียงแบบผสมผสาน 3. พัฒนาปรับปรุงระบบการใช้น้ำประปาในโรงเรียน เพื่อให้เพียงพอต่อการบริโภค อุปโภค และการเกษตร สนับสนุนโครงการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบผสมผสาน 4. โรงเรียนได้รับงบประมาณ โครงการขุดลอกพัฒนาสระน้ำประมงหมู่บ้าน กรมประมง บ่อปลาโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี งบประมาณ 500,000 บาท สนับสนุนโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ และเทศบาลตำบลรัตนบุรี นอกจากนั้น คณะครูและบุคลากรได้ประชุมหารือร่วมกันกำหนด นโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์การทำงาน ที่ลงสู่แผนงานโครงการ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ให้มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งในด้านวิชาการ ส่งเสริมนักเรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ พัฒนาปรับปรุง บริเวณ อาคารสถานที่ให้เกิดความสะอาด สะดวก ร่มรื่น สวยงาม และทันสมัย ใช้งานได้อย่างมั่นคง ปลอดภัยตลอดไป ขอขอบคุณท่านประธานกรรมการ และคณะทีมงานผู้ประเมินการประกันคุณภาพภายใน และการประเมินประสิทธิภาพ ประสิทธิผล เป็นอย่างสูง